เบิ่งหางเดียวเด้อพี่น้องปู้ เห็นบ่ ใส่แป้งโรยหน้าพี่น้อง ใส่กัน ไปเรื่อยๆพี่น้อง หาป่าของอัปเดตไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม และท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านครับ วันนี้หนุ่มอีสานนี่พามาหากินของสูงพี่น้องมื้อนี้ครับ มาหาเลาะแหย่ไข่มดแดงพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้เป็นคลิปแรกของช่องนะพี่น้องเด้อ แหย่ไข่ครับ การแหย่ไข่มดแดงมื้อนี้พี่น้อง หาแหย่นำซี่แหละครับนี่ นำต้นปาล์มใบปาล์มนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับทีมงานสองคนที่ก็ได้พี่น้อง มาหาแหย่ไข่มดแดงครับ ทีมงานกำลังเฮ็ดอุปกรณ์แหย่อยู่ครับผม ว่าที่ได้ก้อยบ่พี่น้องมื้อนี้ คอยมาลุ้นนำหนุ่มอีสานครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อ ตั้งแต่คลิปล่าสุดไปหาหนูเนาะพี่น้องเนาะ ฮะ ใส่ขวดบ่ เสร็จแล้วบ่น่ะ เออ ไปพี่น้องครับผม ทีมงานเสร็จแล้วครับ ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มอีสานนำเนี่ยครับผม คอยมาลุ้นติดตามหนุ่มอีสานครับ ไปทีมงานย่างออกก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มอีสานเตรียมของกันครับ คอยมาเบิ่งนำหนุ่มอีสานอีกเทื่อนึงครับผม ไปครับ นี่พี่น้อง อุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายครับผม <coughs> หนุ่มอีสานมาแหย่บ่ได้ใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮ็ดแบบสูตรโรยแป้งเอาพี่น้อง นี่ก็อุปกรณ์ครับ นี่ไม้สาวเด้อพี่น้องนี่ นี่ก็ถุงดำ โม่ถุงดำเฮ็ดเอาครับ บ่ได้ใส่กระต่าดอก เฮ็ดสูตรใหม่พี่น้อง นี่มันจังเบาครับ คันผู้เฒ่าบ้านเฮาก็ เพิ่นก็ใส่กระต่าพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้แป้งมัน นี่ครับ แป้งมันครับผม พี่น้องท่านใดอยากไปลองเฮ็ดเบิ่งก็ไปลองได้ครับ แต่มดแดงมันสิตายพี่น้อง คันใส่น้ำก็บ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เดี๋ยวเอาแป้งใส่ขวดแล้วก็ค่อย ยามได้มดแดงมาเฮาก็เอามาเทใส่ถาดนี่พี่น้อง แล้วก็เอาแป้งโรยครับ แล้วก็เป่า เป่าออก ไปพี่น้องค่อยไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดอีกนำหนุ่มอีสานอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวหนุ่มอีสานเตรียมอุปกรณ์เอาแป้งเอาหยังใส่ขวดก่อนพี่น้อง ไปครับผม
โอ้ย
อันนี้บาทที่สอง นี่บาทแรกอยู่ในถังอยู่เนาะ
คือบ่แม่นออกดีอ่ะ
เปล่าเนาะ
โอ้
เฮ็ดดู เดี๋ยวทีมงานจัดการพี่น้อง นี่ขั้นตอน ใส่แป้งห้อยแป้งหนาเลยห้อยหนาเลยพี่น้องแป้ง
อย่างนี้ขวดครั้งนึง มีสู้ได้บ่
แป้งใส่แม่มันก็สิไต่ออกสิล่ะพี่น้องนี่ มีสารบ่ค่อยเซียนปานใดบ่คือทีมงานพี่น้องทีมงานเพิ่นหาสุปีครับ เบิ่งเซียนเพิ่นเฮ็ดพี่น้องขาวจนฟุ้นครับ ก็ไข่ตรงอยู่เด้เนาะ
ตรงไปแล้ว
โอ้ขาวดีแท้วะ นี่แต่ไข่ตรงๆพี่น้องเอ้ย เอาได้บาทแต่เท่านี้ก็เอาได้พี่น้อง บาทละยี่ครับ สำนี้ก็โอ้30-40 บาทอยู่พี่น้องนี่
อ๋อ50 บาทพุ่นน่ะ
เงินบ่
50 บาทได้หน่อยกว่านี้อีก
หม่องนุ่มอีสานอยู่นี่เพิ่นขายโลละ300กว่าเพิ่นนี่พี่น้องโลนึงครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ในทางอีกพี่น้อง นี่ ทีมงานเรียก โอ้ ได้ถ้วยน้อยนึงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เอา ไปหาเติมกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ห้างหนึ่ง โอ้ห้างไงอยู่ห้างเนี่ยเนาะ ห้างไงอยู่ห้างไงอยู่ เดี๋ยวนุ่มอีสานจะซุปให้เบิ่งพี่น้องห้างนี่
ตรงเบิดเลยว่ะ
ฮะ
ตรง ได้ไม่ยาก
ทีมงานว่าใครตรงอยู่พี่น้อง มันต้องเข่าแล้ว ปากงี้ไปนั่นนะ ปากกระตาปากถุง โอ้หมดแดงโจมตีเรา ตรงอยู่ ตรงอยู่ตรงอยู่ ตรงแน่ผากแน่เนี่ย
ผสมวะ
เออ บ่ทันแตกได้หังอัน โอ้เฮีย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  กีเล่อาญาสินได้พี่น้องหังนี่ ทั้งไข่ผักแต่ก็ตรงอยู่ดอกโอ้โห โอ้ ถึงเฮียน้ำพี่น้องเอ้ย สามหังซ้อนได้พี่น้อง งาเดียว บ่ถึกบ่ถึกเอาเข้ามาอีกเออ เออ บ่มี เอาพี่น้องเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อ ใช่ อู้ ขาวจนพันเลยพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มอีสานจัดการอยู่พี่น้อง เอา สวยงามครับผม ใส่แป้งห้วยหนาเลยพี่น้องนี่ ปุ๊บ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  เดี๋ยวเขาก็ไต่ออกครับบัดนี้ หนุ่มอีสานก็บ่ได้ <coughs> ถือขากล้องมานำพี่น้องอยู่รถผมครับผม อู้ มีแต่ไข่ตรงๆ โอ้พี่น้อง เบิ่งหางมดแดงหางนี้ครับบักใหญ่อย่างใหญ่เลยพี่น้อง เอาเขามีเอาเขามีเอาเขามีบ่ถึกเออเดี๋ยวหนุ่มอีสานนี่ซุ่มเบิ่งพี่น้อง โอ้ล่ะ ซ้ำๆกับอัน ถุงดำมัน เอามาแย่พี่น้องพุ่นครับ โอ้บักอย่างใหญ่ เห็นว่าพี่น้องผมครับ
ยับบ่ได้เลยวะ ยับหนีเฮียเลยเด่น
โอ้ มดแดงข้างนี้ไหม โอ้รูโคบมันนึง เอาดีๆเอาดีๆ เออ พี่อีกข้างหนึ่งพี่น้อง นั่นครับผม นี่พี่น้อง ข้างนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันครับผม เดี๋ยวมันหลุนข้างนี้มันก่อน ฮะ โอ้โอ้โอ้ขัวบ่ เอา เขาแน่เฮียเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ห้างเงี้ยอะไร ถ้าได้แตกด้วยนั่น <laughs> ทีมงานจนปวดแขนโอ้เบิ่งแต่แม่สาวโกงพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่แม่สาวโกงรถ เอาให้มันแตกดีๆ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยใครอ่ะมึงใครรถพี่น้องเอ้ย ข้างนั้นมันแตกกันน่ะ มันดีดกลับเด้อเอ้ย ฟังเสียงมันตกปุกเปกปุกเปกปุกเปกเลย มันมองเห็บตกรถ เจอข้างนี้เข้าไปพี่น้องเอ้ยฝุ่นโอ้ จังคักครั้งเนี่ย
เตรียมถาดอีกเตรียมถาด หนักเลย เอาไปได้อีกแล้วเด่น
เอาพี่น้องเดี๋ยวนุ่มอีสานไปเตรียมถ่ายกันครับผม เบิ่งได้แม่สาวโกงโกงลงเลยพุ่น นี่พี่น้องเอาลงมาเรียบร้อยครับผม เบิ่งหางเดียวเด้อพี่น้องเอ้า ตอนนี้ตัวได้เห็นหรอกพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มอีสานเอาแม่นออกก่อนครับจังได้เห็น ฝุ่นพี่น้อง ขาวเต็มถาดเลยครับผมทั้งเดียว ไข่มันนะ มาโพดมาโพดเทพี่น้องดิ เอาหนุ่มอีสานเอาแม่นออกก่อนครับผม
ปีของไหนนะพูดเดียว
ให้มืออาชีพเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง
แบบสี่นะ
เบิ่งหางเดียวเด้อพี่น้องเด้ออู้ ตาเสียอ่อน
สำนีก็พอแล้ว
คุณครับ นี่แต่ไข่เอาต่อยเลยพี่น้องเอ้ย
ไข่ตรงดีป่ะ
ตรงดีอยู่ หางเดียว เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นเรียกก่อนพี่น้องจังมาเบิ่งอีก ให้เอาแป้งเอาหยังเอาแม่เอาหยังออกดีๆก่อน เอาได้บาทละเท่านี้ก็เอาแล้วพี่น้อง นี่หลังจากเรียกเสร็จ พี่น้องหางเงี้ยๆนะครับ โอ้ได้เติมกันหลายเติบด้วยพี่น้องนี่ นี่ครับผม โอ้ เกือบโลแล้วพี่น้องซ้ำนี่ ประมาณโลนึงครับ เห็นหน่อยๆสิเป็นโลพวกนี้นะพี่น้องนี่ครับ เอาหาเติมกันไปอีกพี่น้อง ทีมงานกันเงี้ย ครั้ง ที่สอง ว่าได้น้อยนึงสั่น เดี๋ยวนุ่มอีสานจะพาย่างเบิ้งพี่น้อง นี่ครั้งที่สอง โอ้มีแต่ไข่ตรงๆพี่น้อง หากบ่หลายปานใดครับบ่หลายทอหัง ใหญ่ หังแรกนะพี่น้อง หัง อันนี้ ไอ้ทีมงานเมียหังที่สองอยู่นี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวนุ่มอีสานเรียกแกข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่สำนี้ก็พอกินได้แล้วนะ แต่อันนี้ ที่หาไปฝากเพื่อนน้ำ
ตรงดีวะเนาะ
ตรงอยู่
บักคาตรงสี่แป๊บเดียวแล้วเต็มถังเนาะ
พี่น้อย ไข่มดแดงไข่มดแดง
เดี๋ยวอันนั้นเปียก
นี่แต่ไข่เอาต่อยได้พี่น้องเอ้ยเรียกออกเลย นี่ครับผม เอา
แข็งหลายแท้ เปียกเบิดกันเดี๋ยว
ไปพี่น้องไป
เดี๋ยวอันนี้มันเปียกอยู่มันเป็นก้อน เรียกเนี่ย
คอยหาเติมกันไปเรื่อยๆสิบ่ได้หลายกว่านี้อยู่บ่
เที่ยงกินข้าวเสร็จเราไปอีกป้านั้นเนาะ ค่ำพอดี
เอามาแล้วพี่น้อง <coughs> มีบ่ เอาเดี๋ยวหนุ่มอีสานเทก่อนพี่น้องเอ้ย หลอดทั้งกันนี้
เมียมันหลาย
เดี๋ยวไป พี่น้องนี่ครับ
มาเปิด น้ำหนัก โอ้ของอีเมียอยู่
ให้ทีมงานเรียกซอยพี่น้องเอ้ยหนุ่มอีสานบ่ไหวครับ คุณดีกัน เอา มือเปื่อยเบิด โอ้สดจะได้กิน ของดีเนาะพี่น้องเนาะ สดจะได้ของดีเฉพาะมันแพงแหละ เดี๋ยว โอเค บัว
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไป
ให้มันออกไป
สัวสิได้กินของดีพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปล่อยให้แม่มันไต่ออกก่อนพี่น้อง จังมาเบิ่งอีกครับใจเย็นๆ เยอะ โอ้ย กัดบ่เลิกบ่เลี้ยวด้วยพี่น้องเอ้ย หามดแดงนี่ครับ เต็มหน้าเลย เบิ่งพี่น้อง มีแต่ไข่อ้อยต่อยครับบ่มีไข่น้อยปนเลยพี่น้อง ปล่อยให้แม่มันไต่ออกจากน้อยก่อนพี่น้องเรียกบ่ไหวครับ ใส่ ถึงบ่ซะ โอ้บ่ถึงครับ
นักไม่สาวนะ
เบิ่งแต่แม่สาวพี่น้องเอ้ยหนักไข่ครับ เออได้อยู่นะ โอ้ทรมานสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดิแม่สาวกองโกงรถพี่น้องพุ่น ยกขึ้น อืดอืด ท่านเบิดบ่น่ะ ติดยังไง
ขาใหม่ดิ
เอาลงก่อน เออ ติดอีกแย่ถุงขาดเด้อ เออเบิ่งดิแม่สาวกองรถพุ่น เอาออกมา
เทอีกเลย เรียกเลยบาทนี่ลายแท้
เดี๋ยวพี่น้องนุ่มอีสานไปเทจากเขาก่อน
ใส่หลายเลย
เดี๋ยว โอ้ ลงมา โอ้ไป
แป้งใส่อะไร ง่ายมองคือ กินน้ำกันเอาหมากปลามองได้กิน
เอา ปล่อยให้มืออาชีพเพิ่น เรียกเอาพี่น้องคุณ อู้ มีแต่ไข่อ้อยต่อยเลย
หนักแต่แป้งวะ
<laughs> ว่ามันหนักไข่แม่นดิ
บ่
โอ้ย จนไม่สาวกล้องพี่น้องเอ้ยหนักแป้ง
แป้งประมาณ 3 ขีดแล้วแป้ง
ตาสวรรค์พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเงียไข่มดแดงน้ำนุ่มอีสานครับ ถึงฤดูกาลแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็น คลิปแรกของช่องเลยพี่น้อง มาเงียไข่มดแดงนี่ครับ สุเทียกับพาแต่พี่น้องไป หาตีหนูใส่เตเบ็ดติด แต่อันนั้นพี่น้อง ตกปลาใส่เบ็ด มื้อนี้มา แง่ไข่ครับ ทีมงานฝัดให้อัน แป้งอันออกของเบ็ดก่อนพี่น้อง เป็นตาสวรรค์อีดีเด้อเนาะ อู้ เอาแดดออกแล้ว อันนี้เมื่ออาชีพเพิ่นดอกเนี่ยพี่น้องเพิ่นหาสู่ปีครับนุ่มอีสานบ่ค่อยได้หาปานใด แต่พอมันแพงน่ะเนาะ หายากแล้วก็ ทรมานพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ได้หากินง่ายๆครับ โอ้ ถาดหนึ่ง เต็มๆเลยเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้แง่3เที่ยเอามารวมกัน ประมาณจากหังนะ
3 หัง
3หัง นี่3หังพี่น้อง
หังหน่อยๆแต่ว่าไข่มันเต็มเลยแหละหังหน่อย
เกือบครึ่งโลเลยพี่น้องนี่ในถาดนี่ บ่ทันได้รวมในถังพุ่นนี่ในถังพุ่นอีกพุ่น ถังพุ่นก็รู้แล้วแหละ มื้อนี้ทีมงานตั้งเป้าไว้ ว่าเดี๋ยวคนละ2 โลท่านพี่น้อง บางที ที่ได้บ่เดี๋ยวถ้าไปรอสรุปน้ำนุ่มอีสานอีก กลับห้องก่อนเดี๋ยวจะไปพาไปสั่ง เบิ่งน้ำนุ่มอีสานเลย มีแต่สั่งหมดอยู่ห้อง
มี
แต่สั่งทีมงานก็มีพี่น้อง
สั่งไข่มดแดงโดยเฉพาะ
ว่าจะได้ตามเป้าบ่ ตั้งไว้4 โลคนละ2 โล ที่ขาดหน่อยขาดไรหรือที่ ทะลุเป้าพี่น้อง เราจะติดตามน้ำนุ่มอีสานอีกเที่ยนึงครับผม เอาปล่อยทีมงานเรียกจะเข้ากันพี่น้องคอยมาเบิ่งครับ
โอ้เอาจนพุ่น
เบิ่งพี่น้อง
มีแต่ไข่เอาต่อย
นี่เดี๋ยวใครไว้ต่อยครับ
เรียกได้ยังสี่เบิ่งเนี่ยเนาะ สุดถาดสุดถาด
นี่ในนี่อีกพี่น้อง เอา เบิ่งมันที่ หลุดเป้าหลายปันไดหรือที่ทะลุเป้าพี่น้องมือนี้ครับ ทีมงานที่เทให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ฝัดเบิ่งไหมเด้อ เอา ได้การแบบเสียพี่น้อง โอ้ อีเล่เลย
ไก่ครึ่งทางละ
ใกล้ที่ เครื่องถัง เบิ่งถังพี่น้อง
นี่เปียกไรวะเดี๋ยวซอเปียก
นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้อง บ่เป็นหน่อยเด้อครับนี่
เห็ดแห้งหลายเด้อแตกเด้อ บ่งามเลย
มาพี่น้อง มาหอดรถเหร อย่างอ้อมตีนเขาอยู่พูนมาได้ทางพุ่นพี่น้องพุ่นครับไปไกลพุ่น ย่างอ้อมมาพี่ ทีมงานว่าพอแล้วพี่น้องค่ำแล้วครับมื้อนี้ เอาซ้ำนี้ก็พอได้กิน มีการให้เบิ่งพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผม ข้างใต้แน่นอิดเลยเด้อนะพี่น้องผม ประมาณ
น้ำ
เบิ่งดูนะประมาณ3 โลได้ป่ะ
อันไหน
เนี่ย
โอ้บ่ฮอดหรอก
บ่ประมาณ2 โลน้อยๆ
ฮอดอยู่บ่
หนักเติบดิ
หนักแป้งนะ
บ่
ไป
มัน2 โลน้อยๆพี่น้องนี่ครับ มาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผม ถือว่ามันอยู่พี่น้อง ผมย่างมาได้ทั้งหุ่นพี่น้องผมครับ ปีนเขาผมพี่น้องผมในไกลผมมองเดินเป็นเดินอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวนุ่มอีสานดีเอารูปขึ้นให้เบิ่งได้พี่น้องไปฮอดห้องก่อน ว่าสิได้จากโลครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมสวัสดีครับไปพี่น้องครับผม กลับบ้าน ค่ำแล้วพี่น้อง ที่ได้ไป เลือกไข่มดแดงอีก ก็สิเลี้ยวอีก พี่น้องครับผม อันนี้แบ่งกันแล้วเด้อนะพี่น้องนี่ แบ่งกับทีมงานแล้วครับ เกือบโลครับผม นี่ หนุ่มอีสานเรานึกว่า 2-3 โลพี่น้องเอ้ยแบ่งกันแล้วได้
ค่า2 โลเกียบครึ่งถังอยู่เด้
ประมาณ 9 ขีดน้อยๆบ่ถึง2เอ้ยบ่ถึงโลดอก นี่ครับ9 ขีดกับอีก3 ขีดเนี่ย
โอ้ต้องไปน้ำมัน3 ขีด
นี่9 ขีดน้อยๆ
กระปุกเนี่ยนะกระปุกก็3 ขีดละ
หักกระปุกออกไป9 ขีดไป
<laughs> บ่ค่าสู้อีกประมาณจาก2ถาดเนาะเดี๋ยวคนละโลพอดีเด้เนาะ
เอา เมียน หากินยากหลายพี่น้องเอ้ยนี่ครับผม